ทุกคนเรามารวมเงินซื้อเสื้อให้ทุงทุงไหมทุงทุงจะได้มีเสื้อใส่เหมือนพวกเราไง ดีไหมทุงทุง
ทุงทุงอยากได้เสื้อสีอะไร ไม่ต้องไปซื้อให้หรอก ทุงทุงอ่ะนิสัยไม่ดี ทำไมว่าทุงทุงแบบนั้นล่ะ เจ อาร์
นั่นน่ะสิโนแอล ทุงทุงนิสัยไม่ดียังไง มีหลักฐานไหมล่ะ เจ อาร์
มีสิ เดี๋ยวเราจะส่งหลักฐานให้ดู
ทุงทุงทำไมแกล้งบัลเลริน่ากับอุดินดินดุนแบบนั้นล่ะ
แกล้งเพื่อนแรงไปนะทุงทุงไม่ดีเลย ต่อไปอ่ะเธอไม่ต้องมาเล่นกับเราเลยนะทุงทุง
เราก็เหมือนกัน รอเราด้วย เจ อาร์
ถ้าทุงทุงไม่เปลี่ยนนิสัยทุงทุงจะไม่มีเพื่อนอีกต่อไป
Time can't forget.